สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำปั่นมะพร้าวกันนะคะ น้ำมะพร้าวปั่นนะคะ ก็จะมีน้ำมะพร้าว100นะคะ100 ml แล้วก็มี น้ำแข็งถ้วยนะคะ เต็มๆเลยนะคะ แล้วก็มีนมข้นนะคะ แล้วเราก็จะใส่นมจืดนะคะ แล้วเราก็มีน้ำเชื่อมนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยเราก็จะใส่ น้ำแข็งลงไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะพร้าวนะคะ ลงมาเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะใส่นมข้นนะคะ ประมาณ 20 ml นะคะ ลงมาเลยนะคะ นมข้นหวานนะคะ ใส่ลงมาเลยนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยนมนะคะ นมจืดนี่ 30 ml นะคะ ให้มันกลมกล่อมนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำเชื่อมนะคะ 20 ml นะคะ เพราะว่า มันหวานอยู่แล้วเนาะ ให้มันรสชาติกลมกล่อม ไม่ได้หวานมาก แต่ว่าไม่ได้จืดมากนั่นเอง ก็คือจะอร่อย ส่วนผสมของเราก็ครบแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็ ปั่นได้เลยนะคะพี่น้อง มะพร้าวปั่นนั่นเองเนาะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็มาเทใส่แก้วน้ำได้เลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ น้ำผลไม้ปั่นของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือน้ำมะพร้าวปั่นนั่นเองนะคะ หน้าตาน่ารับประทานนะคะ ถ้าพี่น้องท่านไหนได้ชมคลิปนี้ก็ลองทำตามเราได้นะคะทำง่ายๆนะคะทำทานเองที่บ้านหรือว่าทำขายก็ได้นะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมนะคะ ถ้าได้ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ